สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft แปลงร่างเป็นม็อบแกล้งแกงพี่เคนกันอีกแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะ เราจะมาแปลงร่างกลายเป็นม็อบหลายๆตัวกันเลยนะ โอเค จะเป็นยังไงนะคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปแกล้งพี่เคนกันเลยดีกว่าจ้า เอาล่ะทุกคน ตอนนี้ก็ได้ถึงเวลาแล้วค่ะ ที่เราจะมาแกล้งพี่เคนกันอีกแล้วเนาะ แล้วก็พี่อ้อมเนี่ยบอกพี่เคนไว้นะคะ ให้พี่เคนเนี่ยเข้ามาฟาร์มของนะคะใน map นี้ไว้ก่อนนะ ซึ่งพี่เคนเนี่ยก็ต้องเข้ามาคนเดียวใช่ไหมเขาก็ไม่ทางระวังตัวเนาะ เพราะว่าเราเปิด map ทิ้งเอาไว้นะคะ เอาล่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ เราเตรียมจะแกล้งเขาแบบแกล้งหม้อใหญ่เลยนะ <laughs> รับรองไอพี่เคนตาเหลือกแน่เฮ้เราจะแปลงร่างเป็นอะไรกันดีนะ เพื่อความเนียนนะ เอาล่ะ เราแปลงเป็นหมูดีกว่าเนาะ พี่เคนเนี่ยต้องไม่แบบว่าผิดสังเกตแน่ๆเลยอะ เพราะว่าพี่เคนไม่ค่อยสังเกตอะไรอยู่แล้วเนาะ <laughs> เอาล่ะ แปลงร่างเป็นเจ้าหมูนี่แหละ น่าเชื่อดเออไม่ใช่ น่าจะปลอดภัยที่สุดแล้ว โอเค นี่ที่มี skill อะไรอะ <laughs> เอ้ยนายให้เนื้อหมูสดเรามาทำไมเนี่ย <laughs> สวัสดีเพื่อนไปก่อนนะ เอาละค่ะ เรานัดกันไว้ในหมู่บ้านเนาะ <laughs> พี่เคนยังไม่รู้ตัวว่าเราเข้ามาใน map แล้วอยู่นี่พี่เคนอยู่ไหนเนี่ย อยู่ตรงไหนนะกำลังทำอะไรอยู่นะ ไปแอบดูกันดีกว่า
ลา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 
เสียงมาแต่ไกลเลย
โอ้ยของเต็มเลย
เฮ้ยน้องหมูเห็นพี่เคนเปล่าออดออดอยู่แถวนี้แหละออดออดไอ้นั่นไงเห็นแล้ว
อ่า โอ้ยได้นมแพะด้วย โอ้ยดีเลยจะได้มีกินเยอะๆนะเนี่ย
แหม
ขอกินสักคำได้ไหมเนี่ย
ทำมาเป็นให้อาหารแพะนะ
นี่เลยโอ้ยมีลูกออกมาด้วยตัวน้อย <laughs> น่ารักเชียว
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
ออกมาเยอะๆเลยนะ
โอ้โหทำเป็นใจดีเนี่ย
โอ้โหเต็มเล้าเนี่ยของใส่ต้องขยายเล้าใหม่แล้วนะเนี่ย
โอ้ทำมาเป็นฟาร์มของ
ไปเอาของดีกว่า เอ๊ะว่าแต่ว่าจะขยายไปทางไหนดีอ่ะ
ไม่เห็นเขาจริงๆหรอเดี๋ยวเขาไปแอบดูดีกว่า
โอ้ดีจังเลยเนี่ยมีวีดเหลืออยู่เต็มเลยอ่ะ
ทำอะไรอยู่อ่ะ อ๋อดูของอยู่เหรอเอ้ยฟาร์มของเสร็จยัง
อย่างนี้ก็มีของกินเยอะๆแน่ๆ
ไอ้ชาวบ้านขอยืมร่างเลยนะ
เลย
แล้วก็แปลงร่างเป็นชาวบ้านแล้วเนาะเอ้ยจุๆไว้ก่อนนะพี่เคนน่ะไม่รู้หรอกว่าเรากลายเป็นชาวบ้านไปแล้วเอ้ยแกล้งไปหาพี่เคนดีกว่าเขาก็ไม่รู้หรอกว่าเราเป็นชาวบ้านอ่ะ
เดี๋ยวอ้อมมาต้องอ้อมต้องตกใจแน่เลยที่เราฟาร์มของได้เยอะขนาดนี้
โอ้โหเหมือนจะเยอะเลยเฮ้ยนายเราแลกอาชีพกันได้เปล่าเรายังไม่มีอาชีพเลยอ่ะยังว่างงานอยู่เลยอ่ะ
เอ๊ะว่าแต่ว่าพี่เคนไปต่อหินเพิ่มดีไหมเนี่ย
ไอ้ว่าไงทำอะไรอยู่
หินไม่พออ้าวเอ้ยวิลเลเจอร์มาทำไมเนี่ยนี่บ้านพี่เคนนะ
อ๋อฮะอ๋อฮะ อ๋อฮะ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 
เฮ้ย นี่เตียงพี่เคนนะอย่ามาแย่งนะ
อ๋อฮะอ๋อฮะ
บ้านใครบ้านมันแด้
ยังไม่รู้ตัว
นู่นบ้านฝั่งนู้นนี่มีเหลือตั้งเยอะแน่เฮ้ยเดี๋ยวเปิดกล่องทำไมอ่ะเฮ้ยนั่นของพี่เคน
บ่นอีกละ สรุปว่าขี้บ่น เราจะแอบขอกล่องพี่เคนออกมานะ
เดี๋ยวจะทำอะไร เฮ้ยเดี๋ยวน้ำอาหารพี่เคนเฮ้ยเอาคืนมานะวิลเลเจอร์อะไรเนี่ยไปขโมยเหรอโอ้นี่ใส่ไม่ดีเลยอ่ะโอ
ขโมยของเลย เฮ้ยทุบกล่องเลยดีกว่า อย่างนี้ต้องป่วนอย่างนี้ต้องป่วน
้ เดี๋ยวฟ้องโกเลมเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะกองเดี๋ยวอย่าทำอย่างนั้นโอ้โหกระจายเลยเดี๋ยวเฮ้ยหยุดดิเฮ้ยอะไรเนี่ย
เอาไอ้ของกระจายไปเลย ขอโดของเลยนะ
เฮ้ยวิลเลเจอร์บ้าหน่อยแน่เดี๋ยวนะอย่าหนีนะ
แต่จริงก็จับให้ได้เลย
โอ้ ดูดิหมดเลย
อ๋อทำไมอ่ะพอใจมีอะไรเปล่า
ดูดิมันขโมยของพี่เคนไปตั้งเยอะ
สรุปว่ายังไม่รู้ตัวใช่เปล่าเนี่ย
โอ้วันหลังต้องล็อกประตูบ้านแล้วหน่อยแน่
อ๋อมีกรประตูด้วยเหรอ
เผลอนิดเดียวง่ายๆดูดิของหมดเลยอ่ะ
ให้แปลงร่างดีกว่าเปลี่ยนร่างดีกว่าเปลี่ยนร่างดีกว่าเดี๋ยวพี่เคนจะรู้ว่าเนี่ยเดี๋ยวเฮ้ยนึกออกแล้วเราแกล้งพี่เคนเพิ่มดีกว่าเราต้องมาทำลายฟาร์มข้าวของพี่เคน
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยนายหยุดอย่างนี้เลยนะโอ้โหมาขโมยของคนอื่นนี่พอยแล้วมาทำอะไรวีดเขาอีกเหรอ
โอสาปลูกไว้ใช่เปล่า อ้อฮ่อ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 มาช่วยปลูกข้าว
อย่างนี้ยอมไม่ได้แล้ว
อ้อฮ่ออ้อฮ่อมาช่วยปลูกข้าว
ไปสถานีตำรวจด้วยกันเดี๋ยวนี้เลย
ไม่เห็นเราเป็นชาวนา
เฮ้ยเดี๋ยวก็ฆ่าทิ้งเขาเลยนี่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว
อยู่เดี๋ยวนี้นะนี่มาปลูกคืนเดี๋ยวนี้เลยนะเดี๋ยวจะไปไหนมาคืนเดี๋ยวนี้หยุดนะหยุด
เอ้ยใครจะอยู่หรอ โอ้ ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาของพี่เคนคืนมา
เฮ้ยเฮ้ยเลือดลดเลือดลด
โอ้ยหวีดตั้งเยอะเอาสีพี่เคนคืนมาด้วยเดี๋ยว
แย่แล้วแย่แล้วหิวข้าวอีกแล้ว เฮ้ยงี้ต้องรีบแปลงร่างแล้วโอ้ยย้ายร่างก่อนย้ายร่างก่อน
นะจริงจะหนีนี่มานี่เลยถ้าจับได้จะฆ่าให้ตายเดี๋ยวก็เร็วมาแล้ว
แปลงเป็นใครแล้วเนี่ยหมูก็แปลงไปแล้วเนี่ย
เฮ้ยแน่จริงก็อย่าหนีโหไม่วิ่งไวจังปกติวิลเลจเจอร์มันวิ่งไม่ไวขนาดนี้นะ
อ้อฮ่ออ้อฮ่อ
นี่มันติด speed หรือไงเนี่ย
แปลงเป็นแกะดีปะเนี่ย
เฮ้ยถังตันแล้วถังตันแล้วเสร็จแน่เสร็จแน่เอา
อ้อฮ่ออ้อฮ่อ เอ้ยโดดไกลอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวเอาตก ขึ้นไงเนี่ย เฮ้ยแล้วมันกระโดดข้ามไปได้ยังไงอะ
ตามไม่ทันแล้ว
เอาเฮ้ยงงเลย
แปลงเป็นแกะดีกว่าชิเวฟ
อยู่เดี๋ยวนี้นะอยู่เดี๋ยวนี
จาง้ให้ก็ตามหาไม่เจอหรอกไอ้ไงกลายเป็นแกะเฉย
อ้าวไอเด๋ เฮ้ยอยู่ไหนอะหน่อยเนี่ยวิลเลจเจอร์คนเมื่อกี้หนีไปไหนอะเนี่ย
เอาบอกพี่เคนไว้ว่าให้มาตัดขนแกะทิ้งไว้เยอะๆด้วย
ทางนู้นก็ไม่มี
เดี๋ยวเราจะรอนะคะจนกว่าพี่เคนเนี่ยจะมาตัดขนแกะเนาะ
อยู่ทางนี้ป่ะหน่อยแน่โอ้ดูดิฟาร์มพี่เกณฑ์พังหมดเลยอ่ะ
เนียนๆไปก่อนเนียนๆไปก่อน
ถ้าอ้อมไม่เห็นว่าของแหว่งขนาดนี้โดนด่าตายเลย
เฮ้ยแพะเข้ามาพอดีเลยโอ้โหโดดออกไปทำไมเนี่ย
น้อยแน่ ปลูกเพลินดีกว่าอุ้ย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วจะมาตัดขนแกะหรือเปล่านะ
เสียใจจุง โอ้ยไหนอุตส่าห์ปลูกไว้จะกินขนมปังตั้งเยอะแน่
อ๋อปลูกข้าวปลูกข้าวแหมทำเป็นคนดีนะเราน่ะ
นี่เลยนี่เลยโอ้บนวิวก็หมดแล้วด้วยนะเนี่ย
ทำมาเป็นขยันนะ
โอ้ทำไงดีอ่ะโดนดุตายเลยถ้าอย่างนั้นระหว่างรออาหารนะมาตัดขนแกะไปขายดีกว่า มาเลยน้องแกะมาเดี๋ยวพี่เคนจะเอ็นดูนะนี่เลยตัดเลยตัดเลยชับชับชับนี่เลยตัดให้ขาดเลยชับชับชับ
ตัดเลยตัดเลย วิมาถึงแล้วมันจะตัดขนได้ปะเนี่ย
นี่ด้วยตัดด้วย ตัวนี้ด้วยมาเลยเลี้ยงคิ้วนะเลี้ยงหน้ามากระดานมันเลยอ้าวเฮ้ย
ตัดให้ขนเหรอ ให้ตัดไม่ได้เหรอ
ทำไมตัดไม่ได้อะเฮ้ยไอเด๋เอ๊ะกรรไกรพังวะเนี่ยเฮ้ยก็เพิ่งคาบมาเนี่ยทำไมตัดไม่ได้อ่ะ
เอ้ย จังหวะนี่แหละเพนก่อน
เฮ้ย อ้าวเฮ้ยอะไรอะแกะตัวเนี้ยจะไปไหนเดี๋ยวเอาเฮ้ยเดี๋ยวหลุดมาแล้วเฮ้ยหน่อยเนี่ยไหนเปิดประตูทำไมเนี่ย
เพนก่อนแล้ว โอ้ยอย่างนี้ต้องแบบว่าเอาเพื่อนออกไปให้หมด
กลับมานี่เลยกลับเข้าเล้าเดี๋ยวนี้
เจ้าแก่น้อยออกมาจากเราให้หมด
มากลับเข้าเล้าเดี๋ยวนี้เลยเฮ้ยไปไหน
ออกมาจากคอกให้หมดเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
ออกมาจากคอกให้หมด
เปิดประตูทำไมเดี๋ยวหยุดหยุดเดี๋ยวนี้เลยเอ้ยกลัวพี่เคนเดี๋ยว
เดี๋ยวต้องทุบประตู
โอ้ไม่ กลับมาน้องแกกลับเข้าไปโอ้โหตายแล้ว
เอ้ย มาดิมาดิน่าจริงเข้ามาดิ
งานช้างเลยไหมล่ะนี่จะแกะหน่อยเนี่ยนักเลงเหรอนี่นะนี่เลย
โอ้โห เลือดน้อยเลือดน้อย
นี่มันแกะหัวโจกวะเนี่ยแกะสายพันธุ์ใหม่เหรอ
โอ้ย โอ้ยเดี๋ยว
น้อยเนี่ยก็ต้องพาไปทำโทษหน่อยแล้ว
ถ้าเรากลายเป็นแกะในเลือดมันจะน้อยอยู่นานไม่ได้
เอาเชือกขึงเลย
เดี๋ยวงานงอกเอ้า
เฮ้ยอ้าวไอเด๋
เอามาไม่อยู่ข้างบนอ่ะ
ทำไมเชือกมันสูงนั่นน่ะเอ๊ะแปลกจุงเอ้ยแต่ยังไงก็ล่าละมานี่หมานี่เลยหมานี่น้อยแน่
จะจูงไปไหนจะจูงไปไหน จะดึงไปไหนจะดึงไปไหนไม่ไป
เป็นแกะดื้อต้องมาขังเดี่ยว
ไม่ไป
นี่เลยมาเจอบ้านพี่เคนหน่อยนี่เดี๋ยวจะพาเพื่อนมาอยู่ด้วยนะ
โอ้ ย ดันมีเชือกไฟอีกนี่
และอย่าไปไหนนะเดี๋ยวพี่เคนจะไปตามแกะทั้งหมดกลับมาก่อนนี่ผูกไว้ตรงนี้ดีกว่าฮึบนี่ไง
ไอ้ไม่ไปเฮ้ย
ให้ตายก็หลุดไม่ได้นะ
เฮ้ยคิดว่าเชือกเส้นเดียวจะเอาอยู่เหรอ
อยู่ตรงนี้เลยนะ น้อยแน่ฝากไว้ก่อนเถอะเดี๋ยวมาทำเป็นอาหารสเต็กแกะซะเลย
ไม่รู้ยังไงว่าแมปแบบเนี้ย
กำลังหิวเลยเนี่ย เอาน้องแกโอ้โห
ฉันเอาเชือกออกได้อะ
ไปกันหมดแล้วเดี๋ยวกลับมานี่นะ
แกมีความสามารถเอาเชือกออกได้รู้เปล่า
กลับมาก่อนเลย
เฮ้ยกลับร่างเดิมก่อนเอาเป็นร่างใครดีเนี่ย
โอ้ไม่
ชาวบ้านก็แปลงไปแล้วเนี่ย
มันไปกันหมดแล้วอ่ะ
พี่เคนยังไม่รู้ตัวเนี่ยว่าเมื่อกี้เรากลายเป็นแกะอ่ะเราจะกลายเป็นแพะดีกว่านะชิมับ นี่ไงมันถึงจะเนียน เอาล่ะแกงหม้อใหญ่ไปต่อไปมาแล้ว เราก็จะแบบว่ากลายเป็นแพะนะคะไปขวิดพี่เคนดีกว่าเนาะไปขวิดให้ก้นขวิดไปเลย อยู่ไหนแล้วเนี่ยเอาหายไปไหนละเอาเมื่อกี้ก็เห็นแวบๆปะเนี่ย
ดูนี่เกิดมาเป็นพ่อบ้านใจกล้านะถูกใช้ยังไม่พอเนี่ยของยังหายอีกอ่ะเอ้ยหน่อยแน่ถ้างั้นนะเดี๋ยวไปเอาซีมาขยายพันธุ์ไก่ดีกว่าเอ้ยเหลือแต่ไก่เนี่ย
แอบดูก่อนแอบดูก่อน กระวนกระวายแล้วกระวนกระวายแล้ว อยู่ไม่สุขละ อยู่ไม่เป็นสุขก็งานนี้นี่แหละ
น้องไก่กุ๊กกุ๊กน้องไก่พี่เคนมาแล้วมาพี่เคนเอาอาหารมาให้ด้วยนะ
เฮ้ย หรือว่าเราจะไปตีเล้าไก่ดีอะ
หาดูดิไก่เต็มเลยต่อให้พี่เคนไม่เหลือแกะสักตัวพี่เคนก็ยังมีไก่
ดีป่ะทุกคน ทุกคนว่าไงดีอะ
ดูสิบุฟเฟ่ นี่ขยายพันธุ์เยอะๆกินเยอะๆเลยนะทุกคน
ว่าไงทุกคนเราควรจะตีเล้าไก่ให้แตกเปล่า
มาแล้วมาแล้ว ว้า อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวน้องแพ้มาตีพี่เคนทำไมเนี่ยนี่ไงนี่ไงตีคืนเลยตีคืน
เฮ้ย เฮ้ยเลือดยิ่งน้อยอยู่ เฮ้ย
ฮ่านานๆมันขวิดทีไม่เป็นไรนะมา
เอาไหมเอาไหมแกล้งเดินไปก่อนทำให้เป็นม็อบไปก่อน
ปิดประตูเรียบร้อยไอ้ทุกคนมากินข้าวแล้ว
เฮ้ยหวัดดีเพื่อน
มัมมัมเตี้ยมัมมัมว้านี่รอยคาบินเลยเนี่ย
ฮัลโหลเรากระโดดสูง
เอ้ยเดี๋ยว
เรามี skill กระโดดสูง
เฮ้ยไหนมาตีทำไมอีกเนี่ย
แล้วเราก็ขวิดได้
เฮ้ยปกตินานๆเขาตีทีนี่เอ๊แปลกอยู่ไม่ค่อยได้ดวงไม่ค่อยดีนะมาน้องไก่มากินข้าวต่อแล้วมา
ต้องขวิดก้นขวิดก้น
กินเยอะๆนะทุกคนเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวแพ้เดี๋ยว ไหนเนี่ยจะแพ้เดี๋ยวกลายเป็นสเต็กหรอก
อะไรเดินเฉยๆ
วันนี้อากาศไม่ค่อยจะดีเนี่ยไม่ได้การนะอย่างนี้ทำไมวันนี้ไม่แปลกๆกันเนี่ยเฮ้ยไปเอาดาบเหล็กมาเตรียมไว้ดีกว่าวันนี้ลุกจากเตียงผิดด้านว่ะ
เอาไปไหนอะตามไปด้วยตามไปด้วย
ดูสิหวีกำลังจะโตแล้ว
เขาไม่รู้หรอกเพราะว่าเรากระโดดสูง
ดีจุง
เฮ้ยหรือว่าจะกลายร่างกลายเป็นไก่ดีกว่าเนี่ย
เอ๊ะด้านนี้มันหายไปไหนหมดเนี่ยโอ้ดูดินมก็จะหมดอีกแล้วอ่ะ แล้วเจ้าแพ้เมื่อกี้ต้องเสียใจมาแล้วดาบเหล็กพี่เคนมาแล้วไหนอยู่ไหนไหนจริงออกมาดิอยู่นั่นเหรอ
เนียนเนียนไว้ก่อนเนียนไว้ก่อน
น้องไก่เป็นไงมั่งอะไหนไม่เห็นออกไข่เลยอะ
ถ้าเราแปลงร่างเป็นไก่นะเราก็จะบินล่อนลงไปได้
นี่ไงนะจริงจะดีนี่เลยนี่ไง
แค่หน้าตามก็เหมือนกันหมดทุกตัว
เรียบร้อยเลย
จำได้อะว่าตัวไหนอะไม่ได้เขียนป้ายชื่อไว้อะ
มาทุกคนมาขยายพันธุ์กันต่อดีกว่าเนาะมาแล้วมา
ไม่รู้ตัวโอ
มัม้เยอะๆนะ
กินเมล็ดซีดด้วยดีกินซีดด้วยดี
โอ้โห เก่งจุงเบยดูดิตัวเล็กตัวน้อยออกมากันเต็มเลย
นี่ต้องเจอระเบิดไข่นี่กระสุนไข่
ฮะเฮ้ยเดี๋ยวนะใครปลาอะไรโอ้ยเดี๋ยว
ปะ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 
ฮะไก่ตัวไหนอะปลาพี่เคนโอ้ยเดี๋ยวใครบังอาจมาปลาพี่เคนเนี่ย
ตัวไหนก็ไม่รู้หรอกมันมีตั้งหลายตัว
โอ้ยเขาห้ามรังแกเจ้าของไงเดี๋ยว
เห็นเปล่าหน้าตามันเหมือนกันหมดเลย
อยู่ไหนอะ โอ้ยตัวไหนปลาโอ้ย น้อยเนี่ยตัวนี้อ่ะตัวนี้อ่ะตัวนี้เหรอตัวไหนนี่เลยตัวไหนตัวไหนหน่อยเนี่ยเอาตายเลยโอ้ยังโดนปาอยู่เลยอ่ะ
เอ้ยไข่ไม่มี damage นะ โอ้ โอ้แย่แล้วแย่แล้ว
ใครเนี่ยหน่อยเนี่ยออกมานะออกมาซะดีๆ
เฮ้ย ถ้าเราเป็นไก่เนี่ยเลือดเรามีแค่2 ขีดเองนะ
นี่นะนี่เลยนี่ไงหน่อยแน่ฮ่าฮ่าเข็ดแล้วละสิแน่จริงก็ปามาอีกดิฮ่าฮ่า
เขาจะรู้ไหมว่าเป็นเราอ่ะ เอ้ยไปดีกว่า
อ๋อแค่นี้งิดเลยเหรอ
ท่าทางไม่ดีเลยเฮ้ยเขารู้แล้วว่าเราเป็นไก่เฮ้ยร้อนลงก่อนโอ้ยดีเนี่ยมันบินได้เนี่ย
ใค รปา
เฮ้ยเราก็มีเจอหรอกนะไก่หน้าตามันก็เหมือนกันตั้งหลายตัว โอเคเราเป็นไก่จนหนำใจแล้วแหละเดี๋ยวเราโจ้ของในกล่องกัน
โอ้ ดูดิไข่เต็มเลยนะเนี่ย
เราต้องการเหล็กมาทำดาบ
โอ้โหสุดยอด
จะได้ฟันพี่เคนได้หนักๆหน่อยเนาะ
โอ้อย่างน้อยเราไม่มีอะไรมาอวดอ้อมนะเรามีไข่ไก่มาอวดอ้อมก็ยังดีนะเนี่ยเดี๋ยวไปเก็บเข้ากล่องดีกว่า
ทำสติ๊กก่อนนะ ไปไง ดาบเหล็กก็ยังดีโดเหล็กไปเลย
ลาลาลาโอ้ได้มาตั้ง2กองกว่าแน่
เฮ้ยพี่เคนเขาจะรู้ไหมเนี่ยว่าเหล็กมันหายไปอ่ะ
โอ้ดีจุง เอ๊ะอ้าวน้องไก่มาทำอะไรบ้านพี่เคนเนี่ยกลับเข้าเล้าดิ โอ้มาทำไมเนี่ย
เขาจะรู้เดี๋ยวเราจะรอให้มันค่ำก่อนนะ
เหล็กหายเหล็กหายไปไหนเหล็กหมดกล่องเลยไม่ โอ้ เดี๋ยวอ้อมมาอ้อมต้องบวชพี่เคนตายแน่เลยอ่ะเอาไก่ไปไหนอ่ะโน่นเล้าอยู่ทางโน้น
เพนกันดีกว่าอย่างนี้ต้องเพนแล้วเอาไม่รู้หรอกนะว่าไก่ขโมยเหล็กได้อะ เดี๋ยวเขาต้องไปเหมืองขุดเหล็กอีกแน่นอนเลยแต่ว่าตอนนี้มันก็จะค่ำแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราจะรอค่ำๆกันนะแล้วก็จะไปแกล้งเขาอีกรอบนึงนะ แล้วก็ค่ำแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเราเป็นพวกเดียวกันนะไอ้จำฉันไม่ได้เหรอเฮ้ยฉันเป็นซอมบี้อ่ะนายลืมไปแล้วเหรอ เราเป็นพวกเดียวกันนะเฮ้ยอย่าเพิ่งมาตีกันดิเฮ้ยเราก็ตีแรงกันนะเนี่ย มี skill ของซอมบี้ก็จะตีแรงขึ้นนิดนึงเนาะนั่นไงตัวนั้นอ่ะเขาไม่เห็นเราตั้งแต่แรกนี่ไงเราก็จะกลายเป็นพวกเดียวกับซอมบี้ไปเลยเนาะซอมบี้เขาก็จะไม่ตีเรานะดีพักพวกเราไปถล่มหมู่บ้านนั้นเปล่าโอ้ก็เป็นความคิดที่น่าสนใจดีนะเฮ้ยไปเลยเปล่า เฮ้ยนายไม่รู้จริงๆอ่ะเนี่ยเราเป็นแบบว่า player โอเคได้เวลาแล้วค่ะเราจะถือดาบไปด้วยนะแต่ว่าถ้าเราถือดาบนะคะฝั่งตรงข้ามเนี่ย player อีกคนนึงเนี่ยเขาก็จะไม่เห็นนะคะว่าเราถือดาบอะค่ะ
นี่เนี่ยน้อยเนี่ยนี่เลยนี่จะซอมบี้มาบุกบ้านพี่เคนละนี่ไงฮ่าเรียบร้อยเฮ้ยโอ้
กำลังฟันอยู่เลย ตีนะตีนะ
โหเจ็บเจ็บเจ็บน้อยนี่นะนี่นะนี่เลยโอ้เดี๋ยวจะตายแล้วจะตายแล้ว
ฮ่าฮ่า ต้องคูกันคูกัน
ซอมบี้อะไรมันตีแรงเนี่ยไปดีกว่าอุ้ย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 เจ็บเจ็บอย่าตามมา
วิ่งไวอะนะ ซอมบี้พันนี้ไม่ได้ตีแรงอย่างเดียวนะวิ่งไวอะนะ
โอ้ยหนีไปไหนเนี่ยโอ้ยแย่แล้วไม่มีใครช่วยด้วยโอ้ยนี่หลบในบ้านแล้วกันนี่น่ะล็อกเลย
เอ้ยคิดว่าเข้าประตูบ้านไม่ได้เหรอคิดว่าเปิดประตูไม่ได้เหรอ
เข้าไม่ได้ดิ แต่จริงแล้วเข้ามาให้ได้ดิจะซอมบี้กากอ่ะโอ้ยเดี๋ยวเปิดไม่ได้ไงโอ้ยเดี๋ยวอยู่ไม่ได้แล้ว
เฮ้ย รู้จักซอมบี้น้อยไปแล้ว
ไปดีกว่าโอ
เอาหนีไป้ไหนอะ
ยลุงนี้ใช้ประตูเหล็กก็ดีอะเปิดได้ไงเนี่ย
กลับมาก่อนดิมาสู้กันก่อนดิ
เฮ้ยแต่ปกติมันก็เปิดไม่ได้นะ
ต่างคนต่างมีดาบเหล็กไม่ใช่หรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วโอ้ยใครก็ได้ช่วยทีครับ
มาก่อนดิ เอามาก่อนดิ
โอ้ยคุณโกเลมอยู่ไหน
อีกก็เลยไม่เกิดละ
golem ไปไหนหมดแล้วเนี่ย
แปลงร่างเป็นแมงมุมไม่ดีกว่า
โอ้ยซอมบี้อะไรเนี่ยซอมบี้พันโหดหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยเขาต้องลืมซอมบี้ไปแล้วเพราะว่าเรากลายเป็นแมงมุมขยุ่มหลังคา
โอ้ย โอ้ยโอ้ยนึกว่าจะตายแล้วเมื่อกี้ โอ้ยเดี๋ยวอะไรอ่ะอ้าแมงมุมอีกแล้วโอ้โหแมงมุมตีแรงเนี่ยอ้าอย่ามาครับอย่ามาทางนี
นี่ต้องต่อย แล้วเราก็สามารถยิงใยแมง้มุมได้ด้วย
โอ้อะไรเนี่ยทำไมอยู่ดีมันกลายเป็นสไปเดอร์แมนยิงไงแมงมุมได้ไงเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวนี่นะนี่นะโอ้โหติด
ตีมาตีมา ยิงใยแล้วยิงใยแล้ว
ทางนู้นก็มี แมงมุมปีศาจ
ตัวไหนตัวจริงตัวไหนตัวปลอม
ช่วยพี่เคนด้ว
เอา creeper ก็มาเฉย
ย โอ้ creeper โอ้ยอยู่ไม่ได้ในหมู่บ้านอะไรกันเนี่ย
ตายแน่ตายแน่
โอ้ยอ้อมใส่ mod อะไรแปลกๆมากทำไม monster มันโหดอย่างเงี้ยโอ้ยตายแล้วว่ะ
ตามไม่เลิกเราจะต้องตื้อ
นี่มันยิ่งกว่า hardcore อีกนะเนี่ยโอ้ยเข้าบ้านดีกว่าไม่อยู่แล้วครับ
เท่านั้น โอเคค่ะเช้าอีกวันนึงแล้วล่ะเราจะลองแปลงร่างเป็น Enderman เนี่ยนะคะลองแบบว่าใช้ skill warp นะคะแกล้งพี่เคนดูเนาะเอาล่ะยืมร่างเลยนะ เราก็กลายเป็น Enderman แล้วค่ะตอนนี้เราก็มี skill warp แล้วนะเดี๋ยวเราจะลอง warp ไปดีกว่าเนาะมันจะ lag หรือเปล่านะเฮ้ยเดี๋ยวนะมีความรู้สึกเป็น Enderman มันก็พริ้วดีเหมือนกันนี่เนี่ยเอาล่ะเราจะกลับไปที่หมู่บ้านอีกรอบมาเนี่ยพี่เคนทำอะไรอยู่นะโอ้ยโดนน้ำได้ใช่ปะเนี่ย เฮ้ย warp แล้ว warp แล้ว
ในที่สุดพี่เคนก็ซ่อมฟาร์มเสร็จสักที
อย่าลอง warp ดิ
ฮ่าหมดแรงเลยดูดิ
ยังไม่รู้ตัว
สัตว์หนีไปหมดทุกกรงเลยอ่ะ
เขาจะไม่กล้ามองตาเราใช่ไหม
เดี๋ยว Enderman มาจากไหนอ่ะเอ้ยเดี๋ยวต้องไม่มองตาต้องไม่มองตาวีก้มก่อนก้มก่อน
มองตาเขาหน่อยดี
เดี๋ยวเขาก็ไปแล้ว
ปกติชอบมองตาเขาไม่ใช่หรอ
เอ๊อย่ามาทางนี้อย่ามาทางนี้อุ้ยไปทางอื่นที่อุตส่าห์ก้มหน้าเนี่ย
ไอ้มองหน้าหน่อยดีมองหน้าเขาหน่อยแล้ว
โอ้โอ้ยเดี๋ยว เขาไปทำอะไรนั่นโอ้ยกำลังให้อาหารเลย
ปกติก็ชอบมองหน้าเขาไม่ใช่หรอ
โอ้ยอุตส่าห์ก้มหน้าแล้วทำไม Enderman มันตามตื้ออย่างนี้เนี่ย
เอาแกล้งวับมันแกล้งวับ
โอ้ย
ไอเหมือน skill
เดี๋ยว เอ้ยไม่ทันมองหน้าเลยโอ้ยเดี๋ยวโอ้สู้ไม่ได้เนี่ย
ทำไมอ่ะพอใจอยากตีอ่ะเอ้ย
นี่แน่นี่แน่นี่นะโอ้ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยเลือดเยอะเลือดเยอะ เขาบอกว่าเลือดสองชั้นนะเขาบอก
Enderman นี่ยอมแพ้เลยโอ้ยอย่าตามมา
จะไปไหนล่ะกลับมามีเรื่องกันก่อนเนี่ย
ช่วยด้วยครับวันนี้เป็นวันอะไรกันเนี่ย
อดีไปไหนล่ะจะดักหน้าดักหลังนี่แหละ
โอ้ ยไปไหนแล้วอ่ะโอ้ตามมาแล้วตามมาแล้วมา อย่าตามมา
เอ้ย warp ได้นะ warp ได้นะ
โอ้ยนี่มัน bot hardcore ปะเนี่ย
เอาแล้วจะสู้หรือจะสู้
ไปแล้วครับ
จะเอาจะเอามาบวกกันเลยเปล่า
โอ้ย สงสัยต้องสร้างบ้านหินแล้วมั้งเนี่ย
เขาบอกว่าอย่าเปรี้ยวอย่าเปรี้ยว โอเคเป็น Enderman เรียบร้อยแล้วใช่เปล่าแปลงเป็นตัวอะไรต่อดีอ่ะเป็น creeper ดีปะเนี่ยเอ้ยกองแกงกองแกงกองแกง
เอ้ยเดี๋ยวเอ้ยนั่นมันละขังยังไปตี Enderman มือบอสนี่แน่นี่แน่นี่เลยนี่ไงโอ้เจ็บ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 อ้าโอ้ยเดี๋ยวอุ้ยเกือบตายแน่
เอามาฟันเราด้วยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยไม่สงสัยอ่ะทำไม Enderman ตีระฆังอ่ะ อาจจะ bug ปะเอาล่ะเราก็เดินมาไกลแล้วแหละไกลพอที่เขาอาจจะไม่เห็นแล้วนะเราจะแปลงเป็น creeper ยืมร่างแป๊บนึงนะโอ้ยแค่นี้ต้องระเบิดใส่ได้แล้วเนี่ยไม่พอใจแล้วปะเนี่ยโอเคตอนนี้เรากลายเป็น creeper ไปแล้วถ้าเราเจอ creeper ตัวอื่นนะมันก็จะไม่ระเบิดใส่แล้วเนาะโอเคเอาล่ะว่าเราจะไประเบิดใส่พี่เคนไปเลย
อุ้ยไม่ได้การแล้วพี่เคนว่าพี่เคนทำกำแพงหมู่บ้านดีกว่าเนี่ย
ทำอะไรอยู่อ่ะ
หินก็จะหมดเฮ้ยเดี๋ยว creeper มาจากไหน
คาบของอยู่หรอ แล้วคาบของเหรอตุ้ม
เดี๋ยว อย่าทำอย่างนั้นโอ้โห บ้านกระจายอ้าวอะเดี๋ยวเอ้ยเอาไม่เหรอเอามาจากไหนเนี่ยแล้ว creeper
เอ้าเขาเอง
อย่าบอกนะว่าไอ้ม็อบทั้งหมดนี่เป็นฝีมืออ้อมเหรอนี่เลย
ใช่แล้วเพราะว่าเขาแกล้งพี่เคนไง
น้อยแน่หลอกกันได้เหรอโอ้โหดูดิบ้านพี่เคนเป็นรูหมดเลยอ่ะโอ้นั่งหาของตั้งนานน่ะ
หลอกให้มาฟาร์มของเล่นไง
โอ้ไม่
ถ้าเขาบอกพี่เคนก็ระวังตัวแจดิ
และที่แก่ที่มาตีพี่เคนเมื่อกี้
อ้าวก็คือเขาเองไง
ไม่นะนี่แกก็แต่ต้นเลยเนี่ย
ไม่บอกหลอกให้งง
โอ้ย
เขาว่าแล้วว่าพี่เคนต้องไม่ระวังตัว
โอ้ไม่แกก็ได้ลงขอนะฝากไว้ก่อนเถอะ
ก็โอเคค่ะ แล้วก็แปลงร่างกลายเป็นม็อบแกล้งพี่เคนไว้แค่นี้ก่อนเนาะ ถ้าชอบตอนแปลงร่างแกล้งกันแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกดกระดิ่งก็เป็นกำลังใจเหมือนเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปแล้วจ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย